1,500เป็นเหตุสังเกตได้ เด้ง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  เอวมานะเอวมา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 
สวัสดีค่ะพบกับอ้นสีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เช้าเช้าค่ะเราไปทำอะไรกันคะ ตัดผม <laughs> แล้ววันนี้เราก็มีอยู่ร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านประจำของอ้นนี่แหละนะฮะเขาย้ายร้านใหม่ ประเด็นสำคัญเลยก็คือไม่ได้มาตัดกับเขาง่ายๆนะคุณจะต้องจองคิวกับเขาเช่นบอกเธอร้านตัดผมอะไรต้องจองคิวข้ามวันอะไรเงี้ยก็เลย ไม่ธรรมดานะเลยใช้อำนาจบารมีและก็ความสวยที่มีในการที่บังคับขู่เข็ญให้นางเปิดร้านให้ฉันในช่วงเช้านี้นะฮะเราจะพาทุกคนไปตัดผมกับร้านนี้ค่ะจะเป็นอย่างไรติดตามกันค่ะกับ EP นี้ค่ะ ขับรถกันค่ะ ร้าน Let's CUT นะคะอยู่ที่บริเวณ ตลาดอัศวินนะฮะอยู่ที่ตลาดอัศวินนะคะก็อยู่ในตลาดนั่นแหละค่ะ นี่นะฮะ อันนี้ซอยแรกคือซอยเซเว่นเนาะไม่ใช่ ซอยที่มีรูป น้องตายหรือเปล่าใช่เข้ามาเลยนะคะก็จะเจอคุณลุงนะคะขายน้ำส้มอุ้ยขายเร็วมากเลย นี่ครับเข้ามานี่ฮะเข้ามา ก็ขับไปเรื่อยๆก่อนจะถึงลานทองพลาซ่าถึงแล้ว ดูอันนะนี่ถึงแล้วนะคะ เปิดร้านแล้วนะคะ ตายแล้วร้านใหม่มีร้านยาดองด้วยอ่ะ นี่ก็จะเป็น สลาของเราที่จะตัดผมให้วันนี้นะ วันนี้นะคะปกติเขาจะไม่เปิดให้เวลานี้นะคะแต่ว่าเราเป็นมหาราณีนะคะเราเลยใช้อำนาจบารมีของเราในการที่จะ บังคับขู่เข็ญให้เขาเปิดให้เรานะคะเข้ามาแล้วก็จะเจอนะคะมุมเสียตัวตรงนี้ของเรานะคะช่วงนี้ลูกค้าเยอะใช่ไหม
แน่นค่ะคิวมีถึงวันนี้เต็มแล้วพรุ่งนี้เหลือคิวเดียววันเสาร์เหลือแค่ช่วงเย็น จ้ะ
ดูไว้นะจ๊ะ จะตัดผมที่นี่ต้องมีบารมีนะคะ ต้องมีดวงแล้วก็มีโชคชะตาควบคู่กันไปด้วยไม่ใช่จะมาตัดกันง่ายๆนะคะ
อ๋อ
สลาของเรานี่เรียนจบมาจากที่ไหนนะคะ
โมก้าครับ
อุ้ยอยู่ที่ไหนอ่ะอันนี้ไม่รู้จักจริงที่พูดตรง
โมก้าเป็นสถาบันญี่ปุ่นครับ
อ๋อ เนี่ยเรามัดโพหาบาเดียวที่ตัวเอง
ว่าไงแม่
โอ้แม่โทษที
ฮะ
ก็แทบจะเป็นร้านเดียวนะคะที
เออ่
ใส่ที่บังตาแบบนี้ให้ใส่ที่บังตาแบบนี้ให้เพราะว่าร้านอื่นเขาก็ตัดปกตินี่แหละขออนุญาตให้เขาตัดผมไปก่อนนะคะเดี๋ยวจบแล้วเราค่อยมาดูฝีมือกันว่า
เดี๋ยวตัดผมก่อนเดี๋ยวลงไปอ่า
งามงดแค่ไหน ค่ะนี่ก็คือทรงผมที่ตัดเรียบร้อยแล้วนี่ก็เป็นแบบนี้เห็นไหม นี่แหละ ถามว่าทรงอะไรบอกเลยว่าไม่รู้นะฮะก็บอกนางว่า เอาด้านข้างออกแล้วก็เก็บด้านบนไว้หน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวทำงานใช่ไหมก็จะต้องเซ็ตผมตอนแรกก็ถามว่าตัดสั้นเป็นแบบอารมณ์หน้าม้าเลยได้ไหมปกติคือจะตัดสั้นหน้าม้าอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็บอกว่าเก็บไว้ดีกว่าเนาะเผื่อเราจะเซ็ตเปิดเซ็ตอะไรอย่างเงี้ยใครที่สนใจร้านนี้นะคะเปิดบริการ 10 โมงจนถึงประมาณทุ่ม 6 โมงทุ่มหรือประมาณนี้แหละก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้ในเพจของเขา Let's Cut Studio นะฮะก็เข้าไปคุยกันได้มีแอดมินตอบแล้วก็จองคิวกันไว้เป็นเรื่องเป็นราวซะร้านนี้ไม่เฉพาะผู้ชายไม่เฉพาะผู้หญิงนะคะตัดได้ทั้งชายและหญิงแล้วที่สำคัญก็คือยังสามารถทำสีผมอบไอ้น้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ครบวงจรเลยอย่างช่างก็เรียนจบอะไรมาก็ที่ได้ฟังไปแล้วจำไม่ได้ว่าเรียนมาจากที่ไหนแต่ว่าฝีมือนางดีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้าไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ภารกิจพิชิตร้านตัดผมก็เสร็จสิ้นกันไป เดี๋ยวแมตช์หน้าจะพาไปดูอะไรก็ติดตามกันแล้วกันช่วงนี้จะพยายามลง vlog ให้เยอะขึ้นนะคะเพราะว่าว่างนะฮะ และที่สำคัญคือเพื่อนสาวเราเป็น editor ด้วยก็จะให้เพื่อนสาวเราได้มีอะไรทำเพราะว่านางอยู่เฉยแล้วนางจะนอยนะครับเพราะนั้นเราก็จะมีอะไรให้เพื่อนๆเราทำด้วย
หรือว่าจะต้อง ร้ายเหมือนนางร้ายในละครหลังข่าว พี่กิ๊กสุวัจนีก็แล้วกัน
เพราะนั้นก็ติดตามแล้วกันนะคะกับอ้นศรีนะคะที่ก็จะพาไปทำนู่นนี่นั่นในจังหวัดลำปางนี่แหละค่ะก็ไว้เจอกันค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไปซื้อของแมคโครตอนนี้อยู่แมคโครอยู่นะคะ ไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย